Stampede!
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับที่ผ่านมาชมช่อง Stampede ในคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการย้ายข้อมูลนะครับจากมือถือ Android มายังมือถือ iPhone ครับซึ่งเป็นการย้ายข้ามระบบปฏิบัติการนะครับจาก Android มา iOS โดยคลิปนี้เป็นการสอนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเลือกภาษาเลือกภูมิภาคเลยนะฮะก็เลือกเป็นไทยทั้งคู่เลยในส่วนนี้ และเมื่อเราเลือกภาษาและก็ภูมิภาคเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมาครับเราก็รอเครื่องตั้งค่าภาษานะ แล้วก็จะมีการให้กดนะครับเราต้องกดคำว่าการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับกดตรงตัวหนังสือสีฟ้าด้านล่างได้เลยครับ และต่อมานะครับเราต้องเชื่อมกับ Wi-Fi นะโดย Wi-Fi ที่เราเชื่อมครับทั้งตัวเครื่องของ Android นะครับแล้วก็ตัวเครื่องของ Apple นะครับต้องเชื่อมตัวเดียวกันนะ ต้องดูรหัสท้ายให้ดีนะครับว่าเป็น สองจุดสี่จี หรือ ห้าจี ในส่วนนี้นะครับแนะนำให้เชื่อมกับตัว ห้าจี นะครับเพราะจะมีความแรงที่แรงกว่าครับผมแล้วก็แนะนำให้ไปนั่งใกล้ๆเราเตอร์นะครับเพราะตัวสัญญาณ ห้าจี ครับมันค่อนข้างมีรัศมีแคบกว่าตัว สองจุดสี่จี แต่ต้องบอกครับว่ามันแรงกว่าจริงๆและเมื่อเราใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับแล้วกดเข้าร่วมได้เลยครับผมตรงนี้นะครับก็รอสักพักหนึ่งครับเขาก็จะใช้เวลานะครับในการเปิดใช้งาน iPhone ของเรานะฮะ ในส่วนของเครื่อง iPhone นะครับก็จะมี pop-up ต่างๆมาให้เรากดนะครับแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยส่วนตัว Face ไอ ดี นะครับเราต้องกดการตั้งค่าภายหลังนะค่อยไปตั้งที่หลังได้พวกรหัสผ่านปลดล็อกตัวเครื่องตรงนี้ครับเราสามารถกดไม่ใช้รหัสไปก่อนได้นะครับโอเคครับมาต่อที่วิธีการย้ายกันต่อเลยครับก็มาถึงที่หน้าแอปและข้อมูลนะครับเรากดคำว่าย้ายข้อมูลมาจาก Android นะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับทาง Apple เขาก็จะสร้างรหัสกับการใช้งานครั้งเดียวมาให้นะฮะก็จะเป็นรหัสผ่านหกตัวและมาต่อกันที่เครื่อง Android นะครับแล้วเข้าไปที่ Play Store นะและค้นหาคำว่าย้ายไปยัง iOS นะครับก็กดพิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนได้เลยครับผมซึ่งแอปนี้ครับ Apple เป็นผู้สร้างเองครับก็บอกได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอน ในตัวแอปนะครับเขาก็จะมีการขออนุญาตของเรานะครับก็จะมีนโยบายมาให้เรากดยอมรับนะฮะก็กดยอมรับไปได้เลยส่วนมากก็จะเป็นการขออนุญาตเราครับให้มีการเข้าถึงกับข้อมูลของตัวเครื่องเราก็ให้กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเลยจนถึงหน้าที่เขาให้เราป้อนรหัสครับผมตรงนี้เราก็เอารหัสหกตัวนะครับที่โชว์บนหน้าจอ iPhone ครับมาใส่บนเครื่อง Android ของเราฮะ แค่นี้นะครับทั้งสองเครื่องก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ก็มาดูนะครับว่าบนหน้าจอของ iPhone นะครับเราก็จะมีชื่อรุ่นของมือถือ Android ที่เราใช้งานก่อนหน้านี้ และตัวแอปก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะส่งอะไรไปเครื่องใหม่บ้างก็จะมีข้อความรายชื่อปฏิทินบัญชี Google คลังรูปภาพการตั้งค่าหน้าจอภาพการตั้งค่าตัวช่วยการเข้าถึงครับก็ติ๊กให้หมดไปเลยแล้วกดคำว่าดำเนินการต่อนะ และเราก็ต้องรอสักพักนะครับเขาจะทำการประเมินครับเวลาในการย้ายข้อมูลจาก Android ไปยัง iOS ให้ครับก็อย่างเครื่องนี้ครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลย เพราะอย่างตัวความจุครับที่ย้ายมาเฉพาะอย่างภาพแล้วก็วิดีโอครับเมื่อกี้ที่เห็นก็อยู่ สี่สิบเอ็ด จิกแล้วนะอืมแนะนำเลยครับว่าถ้าสมมติจะทำการย้ายข้อมูลเนี่ยก็เผื่อเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เพราะมันใช้เวลาในการย้ายข้อมูลนานจริงๆเพราะบางคนที่ใช้มือถือ Android นะครับบางทีเขาได้แบบมีเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก จิกจะย้ายมาเครื่องใหม่อย่างเงี้ยพวกรูปภาพวิดีโอเขาเก็บเป็นร้อยจิกบางคนก็มีนะที่ผมเคยย้ายมาก่อนหน้านี้ ก็ ขึ้นอยู่กับข้อมูลของแต่ละคนจริงๆครับว่ามากน้อยแค่ไหน บางคนที่ผมเคยทำนะครับ ย้ายเป็นวันก็มี สิบโมงถึงห้าโมงอย่างเงี้ย ก็เล่นเอาแบบทำปวดหัวไปเลยเหมือนกัน และองค์ประกอบด้านอื่นนะครับ อย่างเช่นสัญญาณ Wi-Fi ครับ แนะนำว่าถ้า Wi-Fi แรงครับ ก็ช่วยในส่วนนี้ได้เยอะครับ เพราะมันจะช่วยประหยัดเวลาคุณได้เยอะเลย เมื่อทำการโอนถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็เรากดเสร็จสิ้นที่เครื่อง Android ของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของ iPhone เขาก็จะทำการแบบย้ายรายการครับที่โอนถ่ายมาให้เข้าที่นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง นาที สอง นาทีก็เสร็จแล้วครับ แต่ที่เราทำกันมาตั้งแต่แรกนะครับ จะไม่ใช่การย้ายข้อมูลนะ มันจะเป็นเหมือนการคัดลอกข้อมูลมายังเครื่อง iPhone ของเรามากกว่าครับ เพราะข้อมูลใน Android ก็ยังอยู่ครบปกติครับ ทีนี้เรากดดำเนินการต่อในเครื่อง iPhone ของเราได้เลยครับผม ในส่วนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการให้เราเข้าสู่ระบบของ Apple ไอ ดี นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเราก็ให้กดสร้างในภายหลังไปได้เลยนะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างด้วย ก็แนะนำให้ดูจนจบคลิปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะบอกทุกอย่างเลยครับ ที่คุณแบบผู้ใช้ iPhone มือใหม่ต้องรู้นะครับ และต่อมานะครับจะมีการขอเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถกดดำเนินการต่อได้นะฮะ แต่มันจะมีบางอันที่ผมแนะนำให้ข้ามนะ อย่างตัวตั้งค่า cellular นะครับ เราสามารถตั้งค่าในภายหลังได้ครับ เรากดข้ามไปได้เลย อย่างตัว Siri เอยตรงนี้ครับ เราก็ไปตั้งค่าที่หลังได้ครับ ยังไม่จำเป็นในตอนนี้ เวลาหน้าจอก็แนะนำให้กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ การแชร์ข้อมูลอะไรเงี้ยครับ กดแชร์ให้กับพวกนักพัฒนาไปได้เลย พอกดทั้งหมดเสร็จนะครับ เราก็จะสามารถใช้งาน iPhone เครื่องใหม่เราได้แล้วครับผม และในส่วนนี้นะครับ พวกแอปต่างๆที่เคยอยู่ในเครื่อง Android เรานะครับ เขาก็จะมาให้เรากดดาวน์โหลดในเครื่องใหม่อีกรอบนะครับ เขาจะไม่ดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัตินะ เราต้องไปดาวน์โหลดอีกทีใน App Store นะครับผม ก็กดคำว่าเพิ่มแอปที่ Pop up ที่มันเด้งขึ้นมาได้เลยครับผม ครับ และถึงแม้ว่าจะมีรูปไอคอนแอปขึ้นมาให้เรานะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถใช้งานแอปได้นะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดใน App Store ก่อน เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ ครับ แต่ก่อนจะโหลดแอปนะครับ เราก็ต้องมี Apple ไอ ดี กันครับ เดี๋ยวมาสร้างพร้อมกันเลยฮะ ก็กดที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ iPhone ของคุณนะครับผม แล้วก็กดไปที่คำว่าไม่มี Apple ไอ ดี หรือลืมไปหรือไม่นะครับ เขาก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมาครับ ให้เราสร้าง Apple ไอ ดี ก็กดที่คำว่าสร้าง Apple ไอ ดี ไปได้เลยครับผม และทาง Apple นะครับ ก็จะให้เรากรอกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ ก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ต้องมีอายุที่มากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถสมัคร Apple ไอ ดี ได้ แต่อันนี้นะครับ น้องๆ คนไหนที่อายุน้อยกว่า สิบสาม ปีครับ แนะนำให้ปลอมปีเกิดไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวยุ่งแน่ครับ ต้องใช้ Apple ไอ ดี ของพ่อแม่มาควบคุมการแบบใช้งาน Apple ไอ ดี ของเราอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วเมื่อใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ให้มาเพิ่มที่อยู่อีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่มีอยู่แล้วนะ หรือเป็น Gmail ที่ใช้งานกับตัวมือถือ Android เครื่องเก่าของเราก็ได้ครับ เพราะในส่วนของอีเมลตัวนี้ครับ เราต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ แนะนำให้ว่าเป็นอีเมลที่มีอยู่แล้วจะดีกับเรามากกว่าครับผม พอเมื่อเราสมัคร Apple ไอ ดี เสร็จนะครับ เราต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านข้อความที่เขาส่งมาให้ในอีเมลเราเนาะ ก็แนะนำว่าเป็นอีเมลที่เราใช้ประจำดีกว่า ครับ เมื่อพิมพ์อีเมลเสร็จนะครับ กดดำเนินการต่อแล้วก็มาสร้างรหัส Apple ไอ ดี นะครับ ในส่วนของรหัส Apple ไอ ดี นะ ต้องมีตัวอักษรขั้นต่ำนะครับ อย่างน้อย แปด ตัวนะครับ โดยมีตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ ตัวหนังสือพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับ ผสมกัน ก็จะยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่เอาวันเดือนปีเกิด เอาเบอร์มือถือมาตั้งเป็นรหัสผ่านนะฮะ บอกเลยครับว่า Apple ไอ ดี นี่เป็นการเปิดโลกของผมมากๆเลยตอนสมัครครั้งแรกเนี่ย แนะนำให้จดนะครับ <laughs> ก็อย่างผมเนี่ยครับที่แบบเคยแบบสมัคร Apple ไอ ดี ครั้งแรกนี่ก็หัวหมุนเลยครับตอนที่ลืมรหัสผ่าน และต่อมานะครับเขาก็จะให้เราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของเราไปได้เลยครับ และในส่วนของการตรวจสอบยืนยันเบอร์นะครับก็แนะนำให้เป็นข้อความตัวอักษรนะครับมันจะง่ายมากกว่าครับในการรับรหัสการตรวจสอบยืนยันฮะโดยตัวรหัสยืนยันนะครับเขาจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นรหัสที่ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องจดนะฮะและถ้ารหัสที่เรากรอกไปครับถูกต้องสมบูรณ์นะครับเขาจะเด้งไปหน้า pop-up ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับเรากดยอมรับไปได้เลยไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ครับผม แค่นี้เราก็จะมี Apple ไอ ดี ใช้งานแล้วฮะไม่ยากไม่ง่ายครับถ้าทำตามคลิปที่ผมสอนอยู่เนี่ยทำเป็นแน่นอน และสิ่งที่ต้องทำต่อมานะครับก็คือการตรวจสอบยืนยันที่อยู่อีเมลครับผมก็กดไปนะฮะแล้วเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมลเรานะ และคราวนี้นะครับก็มาต่อที่เครื่อง Android นะครับก็เรามาเข้าแอปอีเมลที่เราใช้นะครับก็อย่างผมใช้ Gmail เนาะก็เข้าไปที่เมลที่ Apple เขาส่งมาได้เลยครับและเลื่อนไปหาคำว่าตรวจสอบยืนยันตอนนี้นะครับ ครับและเพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับว่าเราเป็นผู้ใช้งานเจ้าตัว Apple ไอ ดี นี้จริงครับเขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน Apple ไอ ดี ที่เราตั้งมาก่อนหน้านี้นะ และเมื่อกรอกรหัสผ่านเสร็จนะครับเขาจะมี pop-up เด้งไปที่ iPhone เครื่องใหม่ของเรานะฮะเราก็กดอนุญาตให้เขาเข้าถึงได้เลย แล้วก็ใส่รหัส โอ ที พี นะครับที่เขาสร้างมาให้นะฮะ และเหมือนเดิมครับเขาก็จะมีนโยบายความเป็นส่วนตัวมาให้เราอ่าน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจมัน เราก็กดแค่คำว่าดำเนินการต่ออย่างเดียวพอเลยฮะในส่วนของการยืนยันตัวตนนะครับของอีเมลก็จะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับต้องบอกว่าขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรกฮะก็อดทนนิดนึงนะครับเหลืออีกเพียงแบบไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นครับและตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมี Apple ไอ ดี แล้วครับเราก็ยังไม่สามารถโหลดแอปใน App Store ได้นะฮะ โอเคครับมาต่อกันดีกว่าครับก็มาดูในแอปที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับแล้วกดที่คำว่าดูใน App Store นะ แล้วเขาก็จะมี pop-up นะครับมาให้เรากดใส่รหัสผ่านของตัว Apple ไอ ดี นะฮะก็ใส่เข้าไปได้เลยครับผม แต่เขาก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับว่าไอตัว Apple ไอ ดี เนี้ยไม่เคยใช้งานจะตัว iTunes Store มาก่อนเลย ตรงนี้นะครับเราต้องกดตรวจสอบเข้าไปนะครับเพื่อไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมของเรานะเพื่อให้ทาง Apple เขาตรวจสอบแบบการมีตัวตนอยู่จริงของเราฮะเราก็กดยอมรับแล้วก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆฮะโอเคครับเราก็ต้องมากรอกที่อยู่ของเรานะครับต้องป้อนข้อมูลนะครับอันไหนที่ไม่บังคับเราไม่ต้องไปกรอกมันครับ กรอกเฉพาะที่มีคำว่าต้องป้อนข้อมูลพอนะฮะ ก็ใส่พวกบ้านเลขที่พวกอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์พอเลย และถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับทำตามผมมาถึงขั้นตอนนี้ได้นะครับคุณจะมีรหัส Apple ไอ ดี อย่างแท้ทรูแล้วครับผม และตอนนี้นะครับคุณก็จะสามารถโหลดแอปจาก App Store ได้แล้วครับ ก็ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิม และสำหรับใครที่แบบขี้เกียจนะครับที่จะใส่รหัสผ่าน Apple ไอ ดี ทุกครั้งนะฮะแนะนำให้ไปเพิ่มตัว Face ไอ ดี นะ เพราะตัวนี้ครับมันจะช่วยในการที่เราดาวน์โหลดแอปแบบไม่ต้องใส่รหัสครับผมเพราะให้เขาสแกนหน้าเวลาที่เราจะดาวน์โหลดแอปฮะและสิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนี้นะครับก็คือไปดาวน์โหลดแอปพวกนี้ให้หมดนะฮะแล้วคุณก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับด้วยตัวของคุณเองนะ ก็ต้องจำรหัสผ่านให้ได้นะครับหรือถ้าจำไม่ได้ก็กดลืมรหัสผ่านเอานะฮะ ครับและคราวนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับว่าข้อมูลเรามาครบหรือเปล่านะก็ดูอย่างตัวแอปครับว่าดูว่ามีตัวไหนยังมีสัญลักษณ์ที่ค้างการดาวน์โหลดอยู่หรือเปล่า ก็ลองกดเข้าไปดูแอปที่เราดาวน์โหลดมาจาก App Store นะครับก็เดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างตัว Facebook แล้วกันโอเค เข้าไปที่ Facebook นะครับก็อย่างตัวนี้นะครับผมก็ต้องทำการเข้าสู่ระบบเองเนาะมันจะไม่ได้ตามมาให้เหมือน iPhone มา iPhone นะครับแล้วก็ดูอย่างตัวแอปรูปภาพนะครับว่ารูปภาพที่เราโอนถ่ายมาครบไหมดูในแอปรายชื่อนะครับว่ามีพวก contact กับโอนถ่ายมาหมดหรือเปล่า ก็วิธีการเบื้องต้นนะครับในการย้ายข้อมูลนะครับจากตัว Android มาทางกับตัวมือถือ iPhone ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆแล้วก็ถ้าใครที่เปลี่ยนมาใช้ iPhone เป็นครั้งแรกก็คงต้องปรับตัวนิดนึงครับแต่ก็ไม่ยากขนาดนั้นที่คุณจะไม่สามารถทำได้แต่ถ้าใช้แล้วรู้สึกไม่ชอบก็เปลี่ยนมาใช้ Android เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย